สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ โอ้ มาดูป๋าเหลาครับ อัพสเต็ปอีกแล้วครับนี่ เล่นอะไรไม่รู้ครับนี่ อยากกับรถถังเลย โอ้ <laughs> ของแท้ครับของแท้ครับ ว้า ไป สุดจัดครับ ป๋าเหลาโชว์เองครับวันนี้ โอ้เสียงโหดมากครับ โอ้ลองครับลองโอ้ เฮ้ยชนคนหรือเปล่าวะ ฮะ ของแท้ของแท้ มาเดี๋ยวเรามาปลุกเสกกันนี้ต่อครับ เดี๋ยวคีมล็อกเข้าใจป่ะ คีมล็อกอยู่ดากรถที่สิ่งไปแล้วนึง อ่ะ ผมก็ขับคันนี้ครับส่วนป๋าเหลาขับคันนู้นครับ ไป ไปได้บ่น้อเนี่ย ขี่รถซับเปลือวะเนี่ย รถสับเปลือนี่ครับ โอ้ ป๋าเหลาเดินหอบครับป๋าเหลา ไป โอ้เสียงโหดมากครับ เลย เดี๋ยว เออ ป๋าเหลาโชว์สเต็ปเองเลยครับวันนี้ อ่ะ อ๋อ อ๋อ เออ อ่ะ
คือว่าขาหน้าโน่นวะ
เออสุดจัดครับงานนี้ ไปวะ ลองมือ เอาไปเกี่ยวหน้าลอกตัวล่างเงี้ยวๆตัวน้อยนี่เนาะไง คือจิไปดีวะ
มันก็สิได้ตัวกันแล้วหล่อมันใหญ่เนาะโตโตกระป๋องนี่ใช่ปะ
ตัว แตกไปยางเงา เล่นดีสับนะ
ไหนโอ้ยตัวหนึ่งมันทำไม
ยัง บริษัท ป๋าเหลาจำกัดมหาชนครับ มานี่แหละ มาครับ โอ้ตอนนี้รถเกี่ยวอู่ป๋าเหลานี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันแล้วครับ นี่ก็จะเป็นตัว แรงผมครับ ผมจะโม่ใหม่ครับคันนี้ คันนู้นก็ติดจองครับ ทีมงานเราไม่มีการชักช้าครับ ถึงเราจะไม่ใช่ช่างครับแต่เราก็ทำได้ครับผมไปอ่านเจอบางคอมเมนต์ครับบอกว่า ป๋าเหลาทำมั่วทำอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ธรรมดาครับรถเราทำใช้งานเองครับแต่บอกเลยว่ารถผมเกี่ยวได้ทุกคันครับ มา พอ ตามมันน้อยๆน่ะ เออ พอ ทำนี่ละ ทำนี่แหละมันต้องมีทางยัง
เออเสียงตัวนั้นดีกว่า
อันนี้ลอยเกาหาเนาะ นั่นสองสิบเนาะ
กูมากูว่ากูก็ไทยบูเบียร์มาไทยบูเนาะกูจะมัน ไปอยู่ไทยให้เขาหัวรถของเราเลยนะ ไอ้นั่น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 แหละกู โอ้เขาก็เท่าเลยจะไปเอาเงียบๆแม่มันโหดโหดแม่น้อยยุ่น
ถอดแว่นหัวหน้าเอาถอดชิมล็อกกันเด้อ
เดี๋ยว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 เออเอาตัวออกไปก่อนบ้านเถอะ
ถอดชิมล็อกกันสิไป
นะ ห่วยอยากได้กับเพี้ยนเอาที่เลย ตาเรียนเอาบ่ละตู้น่ะ
ลูกค้ามาดูรถอีกแล้วครับนี่โอ้ เอาคันไหนเนาะเท่าแกะ
ว่าสิเอา ขั้นไหนวะเอาขั้นหน่อยๆนะว่าวะ
ว่า
เอาคันนี้หน่อยซับเปลือ ราขายรถซับเปลือว่าเอา สองแสนแพงกว่านี่
ก็ซื้อมาใส่สองแสน
สองแสน
มันก็สิ มันช่วงล่างมันขั้นหน่อยๆแต่ว่าช่วงล่างมันใหญ่ซ้ำซ้ำรถใหญ่เฮาเนาะมันสิเคยหูจมบ่
เออ แมน ฟิล์มมันงามหน่อยไหม
อันนี้อันนี้เขาอันยังแปดถึงสิบ
สิบ สิบแล้วเนาะ
สิบเลยเนาะ
ช่วงล่างสิบคักๆกันเนาะ
เออคันแปดมันต้องน้อยกว่านี้เนาะ
น้อยกว่านี้เนาะสิบคักๆเลยนี่
โอ้
เอาทายเนาะเนี่ยเนาะ
คันตำนี้เฮ็ดจังได๋มันสิหูเสียเครือโซ่นี่เนี่ยเอาเก่าๆของหมู่เองก็ได้ดอกนี่
อืม เนาะ เออ หาแต่ใบแท็กมาใส่ดีๆหน่อย
อืม
จวดมันเนาะ โอ้
อันนี้เขาขยายปากอีกแม่นบ่ใหญ่กว่าคูโบต้าหน่อยหนึงบ่
แมน แมน
เขาซื้อมาสองแสนที่
ชื่ออย่างเดียวอะ
บัด อันนี้ มันก็สิเศร้าเป็นบักนายหนาบักเอกที่เนาะ
แมน เกี่ยวไปที่จักแจ๊กสอมแน่ยังแน่ไปแหละ
อันนี้ยังเขาทุนปล่อยอุ่มเขาเบิด
แมนยกท่อเขาดิ ไม่ธรรมดาครับงานนี้ โอ้
ซื้อหยังเบียร์
จักสิสอมขั้นใดไปขั้นใดแน่ดอกพี่น้องเอ้ยมึงมันหลายผุด ข่อยก็ย่างไปย่างมาก็เบิดมือหอดคำมือเก่าล่ะ
เอาก็บ่ต้องก็ไปบนหน้ามันเคียงอยู่ เออน่ะ
หาแนวห้องตีนมาเด้อมันจุ่มนี่
บอกว่ามันเกียร์เดี๋ยวก็ได้จมบอกผมเขา
นั่น ของเบาหูมันชิดโพดนี่
เออ เออมาเรื่องเรื่องเกียร์ยังไงเนี่ยมันก็ได้จมเขาก็
ถอดสายพานก่อน โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานกันตอนต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องบอเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ